แนวฝากแนวตอนพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ ขาหนึ่งแน่นๆ ใหม่ๆ นะครับ เนื้อยังติงอยู่นะครับ มาห้อยเด้อนะครับ ทาง ชลบ นะครับ <laughs> มาห้อยให้นะครับ ทาง ชลบ นะครับ ทางคณะกรรมการหมู่บ้านมาห้อยให้หน่อยครับ <laughs> อยากกินเลยดูจากพี่น้องเลย ทั่วถึงแน่นอนครับวันนี้ครับ สดๆ ใหม่ๆ นะครับ จากเขียงนะ สดๆ ใหม่ๆ
เดี๋ยวเฮ็ดเวียกกันเท่านึง มาดูครับ
นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ คุณพี่จอนนี่พร้อมด้วยทีมงานนะครับ แล้วก็หมอแคนเต้ย Channel นะครับ ร้านริต้าชาบูเดชอุดมนะครับ ทีมงานผู้นำมาส่งนะครับ ความอร่อยวันนี้ถึงพี่น้องบ้านเม็กน้อยของเฮานะครับ ศูนย์อพยพเม็กน้อยครับ หมอแคนพบปะพี่น้องแน่จักหน่อยครับ
ด้วยความฮักความแพงครับพี่น้องครับ ย่างลงรถมาพี่น้องว่าศรีจันทร์มาแล้วพะนะ อันผมบ่แม่นศรีจันทร์เด้อพี่น้องเด้อ ผมศรีจาว ผมเองครับหมอแคนเต้ยนะครับ ผู้บริหารริต้าชาบูนะครับ ทั้งสามสาขา เดชอุดมครับ ครับ ทางตัวเมืองเดชนะครับ นี่คือไอ้ตัวนี้นะควักนะครับ
ต้นน้อยๆ ต้นน้อยๆ ไม่ใหญ่หมดเลย
ทุนทรัพย์ส่วนตัวของเพิ่นนะครับ รายได้ของเพิ่นหลายๆ หม่องหลายๆ ช่องทางครับ YouTube Facebook จังซี่ โอ้ นะครับ เงินพวกนั้น รายได้ของพวกนั้นก็กลับมาหาพี่หาน้องคือเก่านะครับ ซอยเหลือสังคมนำจังซี่เมื่อนะครับ นี่เขาเอิ้นว่ากินข้าวห่วมผ้า กินกล้วยห่วมหวี กินข้าวห่วมผ้า ผูกสัมพันธ์ไมตรี ผูกพี่ผูกน้อง ฮักกันและแข่งกันสันตัวนะครับ ว่าติดเตาพร้อมแล้ว มีคนดังอยู่เนาะ มีคนดังอยู่เนาะ คนดังพอคนดังแล้ว คนดังไฟนะ
นี่
ซอยกันครับ คนละไม้คนละมือ
โอ้ มาทาน ปิดฝาไว้นะลูก หน้าครับ โทษเด้อ น้องลาแกะเยื่อให้นะ อันนี้ไอ้ตัวมาแล้ว แกะลงหม้อ
ยืนค่ะ ทุกคนเห็นนะ
หนา ปลาดี หนา
มันจะน้อย
<laughs>
นี่บ่แม่นว่าอ้ายเราเพิ่งมาดิพี่น้องบ่แม่นโอเค15
เอาละ
นาทีไอ้สีดีเสียสีเบิร์ดแล้วนี่
ซอยลาบเลยไงเอาซอยลาบเลยเอาแยกซอยลาบเลย แบ่งกันแบ่งกันเฮ็ดซอยกันเดี๋ยวแล้วเอิ้นมากินน้ำกันเบิดบ่พ่อสิซื้อมาอีก
มา โอ้ เสียงปรบมือให้เพิ่นเนี่ยพี่น้องครับพ่อซื้อมาอีกพะนะแล้วกัน โอ้ยอ่อนซ้อนไหล นะครับ
เอาดิเอาแบ่งปากกันได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวซอยแล้วคนแล้วเดี๋ยวสีนี้เดี๋ยวสีล่ำชูฟังพร้อมสีจันไม่สีของแท้แน่นอน
บางๆเด้อตัวนี้หน่อยได้เลยเด้อ อย่าตอนใจเด้อ
มาหอดมาถึงมาหาพี่หาน้องนะครับอีก15 นาทีน่าจะถึง เอา
แต่ย่างมัน พวกกินมันเนี่ยเอาย่างนี้เด้อ อันไหนย่างได้แล่มาให้ย่างนี่เด้อครับเด้อ อันนี้ย่างได้เอามาให้ย่างนี่เด้อเฮ็ดบางๆให้ได้อย่างย่าง
พอดีไอ้จอนนี่เราก็กินดิบครับ กินแน่แต่30 กีบ อันความดิบ <laughs> ซ้ำเนี่ยก็กินแหละเนาะ กินแน่แต่30 กีบดิ
โอเค